ตอนที่ 3 แรงอย่างที่ว่า เสือร้ายด้านล่างคำรามข่มขู่พลันไอ้สมราวกับจะตกอยู่ในมนต์สะกดตัวสั่นงันงกมือไม้อ่อนยวบทำปืนร่วงเดชบุญว่าพื้นราบลาดเอียงเล็กน้อยที่มันนั่งอยู่นั้น องศาไม่มากพอ ทำให้ปืนยังไม่ไหลตกลงไป มิเช่นนั้นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่มีก็คงเหลือแต่มีดเท่านั้น มันสูดหายใจเข้าออกจนสุดปลายลมหลายครั้งเพื่อตั้งสติ มองหาทางหนีทีไล่ว่าจะเอาอย่างไรต่อจากนี้ จะให้บายหน้าไปลุยไปตามความรกของป่าอีกด้านก็ไม่รู้จะพาไปโผล่ที่ไหน อีกอย่างขึ้นชื่อว่าเสือซึ่งเจ้าป่าย่อมชินทางกว่าพรานกระจอกอย่างมัน ต่างว่าไอ้เสือด้านล่างเกิดฉลาดวกไปดักหน้าแล้วกระโจนออกมาขบคอตอนมันเผลอเล่าจะทำอย่างไร ไอ้สมหันกลับไปมองด้านล่างอีกครั้ง ถ้าหากว่ามีมนต์แปลงกายคงจำแลงเป็นลิงเป็นค่างกระโจนเกาะตามกิ่งนั้นกิ่งนี้หนีไปแล้ว แต่นี่มันเป็นโลกแห่งความจริงมันเป็นเพียงแค่มนุษย์ เขี้ยวเล็บที่เอาไว้ต่อกรได้ก็เพียงปืนและมีด ซ้ำปืนที่มียังอานุภาพน้อยนัก ยิงเปรี้ยงไปแล้วไม่ตายจะทำอย่างไร ความมืดเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณเข้าไปทุกที บัดนี้เสือร้ายอันเป็นอันตรายใหญ่หลวงของไอ้สมเหลือเพียงเงาตะคุ่มลางๆเท่านั้น ไอ้สมพยายามจ้องเขม็งมองไม่ให้คลาดคลาสายตา แต่ยิ่งทำแบบนั้นมันยิ่งปวดหนึบไปทั้งกะโหลก กำลังล้วงเอาไฟฉายคาดหน้าผากออกมานั่นเอง จู่ๆไอ้เสือหิวก็ดันเยื้องย่างหายไปยังป่าทึบมืดอึมครึมด้านหนึ่งเอาดื้อๆไอ้สมถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกทั้งยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจทั้งหวั่นไหวไม่เข้าใจในอาการที่นักล่าเจ้าป่ากระทำมันเปิดไฟฉายสาดไปจุดนั้นทันที เงียบสนิทไร้วี่แววของเสือใหญ่เจ้าป่า ซ้ำหมู่แมลงกลางคืนรวมทั้งสัตว์น้อยใหญ่นานาก็ยังเงียบเสียงหายไปอย่างน่าใจหาย ไอ้สมใจเต้นโครมครามอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดที่น่าอึดอัดจนแทบบ้า สม ไอ้สม ไอ้สมนั่นมึงหรือ ไอ้สมสะดุ้งวาบเมื่อมีเสียงร้องเรียกดังมาจากชายป่ามันดังมาจากทิศทางที่เป็นทางออก และเสียงนั้นช่างฟังดูคุ้นหูซ้ำอย่างไร้อาการใดๆอันเป็นการบอกใบ้ว่าผู้พูดได้รับบาดเจ็บหรือตื่นกลัว มันคือเสียงของไอ้ก้อนเพื่อนรักที่คิดว่าถูกเสือขบตายหาไปแล้วไม่ผิดแน่ ไอ้สมตั้งใจจะฉายไฟไปยังจุดที่ไอ้ก้อนกำลังโผล่ออกมา แต่แล้วอยู่ดีๆไฟฉายเจ้ากรรมที่ทนตกระกำลำบากคู่กายกันมานานนม ดันมาดับมืดไปเสีย หลอดมาขาดอะไรเอายามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ ไอ้สมครางในใจ และเสียงไอ้ก้อนที่ร้องเรียกและเดินฝ่าพุ่มไม้ออกมาก็ดังขึ้น ไอ้สม นั่นมึงใช่ไหม อยู่ที่นั่นหรือ ใต้โคนมะเดื่อนั่นไอ้ก้อนร้องถามพลางขยับเขยื้อนเคลื่อนกายเข้ามาหาช้าๆ ไอ้สมมองเห็นเพียงเงาตะคุ่มรูปร่างคล้ายคนเท่านั้น แต่หาได้มองเห็นหน้ากันอย่างชัดเจน เกือบจะร้องตอบอยู่แล้วเชียว หากไม่ใช่เพราะสำนึกเกี่ยวกับคำบอกของครูพาน ดันแล่นปราดเข้ามาในหัว กลางค่ำกลางคืนไม่มีใครเขาเดินไปเดินมาร้องเรียกหาคนอื่นกันหรอก มันไม่ใช่วิสัย จะเป็นพรานหน้าเก่าหน้าใหม่ต่างก็รู้กัน ฉะนั้นถ้ามึงเห็นหรือได้ยินอะไรทำนองนั้น จะเป็นเพื่อนพ่อแม่หรือแม้แต่เมียมาเรียกให้ลงจากห้างจากที่ปลอดภัย อย่าได้ริทำตามมันเชียว ตั้งสติให้มั่น คิดไว้แค่ว่า นั่นไม่ใช่ตัวจริง มันเป็นผีป่าไม่ก็สมิงจำแลงมา ถ้าลงไปก็ตายลูกเดียว นั่นเองไอ้สมจึงยั้งปากเอาไว้นั่งนิ่งกำปืนแน่นรอดูท่าทีว่าไอ้คนด้านล่างมันจะเอายังไง มันเป็นไอ้ก้อนจริงหรือไม่หรือมันเป็นผีสางนางพลายสมิงร้ายจำแลงมา ไอ้สม ทำไมไม่ตอบกูล่ะ ถ้าเป็นมึงจริง ถ้ามึงอยู่ที่นั่นจริงก็ร้องตอบให้กูสบายใจหน่อย ก่อนค่ำกูเห็นเสือใหญ่มันเดินมาทางนี้ กูเป็นห่วงเลยแอบตามมามึงยังปลอดภัยใช่ไหม ยิ่งนานไปน้ำเสียงที่ได้ยินนั้นยิ่งยืนยันว่าเป็นไอ้ก้อน หากแต่รูปประโยคและน้ำเสียงนั้นเล่า ช่างสะดุดใจนัก ทั้งๆที่มันบอกอยู่เปล่าๆว่าเห็นเสือมาทางนี้และมันแอบย่องตามมาแต่เหตุใดไอ้ก้อนจึงไม่แสดงท่าทีตระหนกตกใจให้รู้สึก น้ำเสียงนิ่งเงียบไม่หวาดกลัวใดๆเลยซ้ำยังโผล่มาแบบซุ่มมืดอีกมันน่าสงสัยไปเสียหมด ยังไงล่ะไอ้สมมึงยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมตอบกูสิ เออ ในที่สุดไอ้สมก็ร้องตอบแล้วมึงล่ะเป็นอะไรหรือเปล่า พร้อมกันนั้นก็เร่งหมุนหน้าไฟทำการควานหาคลำถอดเปลี่ยนหัวหลอดที่ขาด ล้วงหาหลอดสำรองที่จำได้ว่าพกเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อให้วุ่นวายไปหมด ไม่เป็นไรห่วงก็แต่มึงนั่นแหละ แต่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วกลับกันเถอะอยู่นานไปยิ่งอันตรายประเดี๋ยวไอ้เสือหานั่นมันย้อนกลับมา แล้วมึงไม่กลัวมันหรือไงไอ้สมถามกลับ นั่นเสือนะมึงไม่ใช่แมวเงามึงมาเดินท่อมๆออกมายืนส่งเสียงเอะอะกลางแจ้งตรงๆแบบนี้ไม่กลัวมันออกมาขบคอหรือไง กลัวสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก มึงก็เร็วๆเข้าเถอะอย่ามัวลีลาลงมา ท้ายประโยคไอ้ก้อนเค้นเสียงหนักแน่นเหมือนจะเริ่มเคืองๆเล่นเอาไอ้สมสะดุ้งสุดตัว ไงน้ำเสียงมันน่ากลัวได้ป่านนี้วะ ไอ้สมรำพึงในใจระหว่างนั้นก็จัดการถอดเปลี่ยนหลอดของไฟฉายคาดหน้าผากด้วยความเร่งรีบและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว่ายังไงล่ะไอ้สม ลงมาได้แล้วรออะไรอยู่ ไอ้ก้อนเค้นเสียงตวาดถามหนักหน่วงเกลียวกราดขึ้นเวลานี้ไอ้สมเริ่มคิดไปตามที่ครูพรานว่าเอาไว้แทบจะมั่นใจเต็มเปี่ยมแล้วว่า ไอ้ก้อนด้านล่างเป็นอย่างอื่นไม่ใช่เพื่อนของมันจริงๆ ที่สุดอุปกรณ์ให้แสงสว่างของมันก็สำเร็จเสร็จสิ้นเพียงแต่มันจะยังไม่ใช้งานในประเดี๋ยวนั้น ไอ้ก้อนมึงไม่ได้เอาหน้าไฟมาหรือเปิดหน่อยสิของกูหลอดขาดมันมืดกูไม่กล้าปีนลง เกิดล่วงลงไปแข้งขาหักขึ้นมามันจะยุ่งเอา เงียบไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากคนด้านล่าง ไอ้สมชะเง้อมองด้วยใจระทึกก็ยังเห็นยืนอยู่ที่เดิม มันเองก็นิ่งรอว่าจะเป็นอย่างไรต่อ แต่แล้วจากวินาทีลากยาวเป็นนาทีไอ้ก้อนก็ยังเอาแต่ยืนนิ่งอยู่เช่นเดิม เร็วเข้าสิไอ้เกลอเอ้ยผานี่มันราบเรียบปีนป่ายขึ้นมายังแทบจะรากเลือด ตอนปีนลงมามองไม่เห็นกูก็ไม่กล้าปีน ไอ้สมสำทับเข้าไปอีกคำรบ ไอ้ก้อนขยับกายเล็กน้อยถอนใจยาวออกมาราวกับระอาเต็มที อย่าลีลามากนักเลยไอ้สมเอ้ย มึงปีนขึ้นไปได้มึงก็ต้องลงได้สิวะเอ้า ลงมาได้แล้ว ไอ้ก้อนตะเบงเสียงด้วยความเกรี้ยวกราดอย่างเห็นได้ชัดนั่นยิ่งเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจน แม้ไอ้ก้อนจะเป็นคนใจเร็วด่วนได้ เป็นคนใจร้อนแต่มันก็มีเหตุผล ไม่มีทางบังคับให้ไอ้สมหรือใครก็ตามมุ่งหน้าเข้าหาอันตรายแน่ๆ คิดได้เช่นนั้นไอ้สมยัดลูกโดดเข้าทางปากลำกล้องแล้วเสือกปากกระบอกปืนลงไปทันทีพร้อมขึ้นนกอย่างไม่ลังเล เพียงได้ยินเสียงแกรกเท่านั้น เงาร่างของไอ้ก้อนครางหึ่มด้วยอาการผืนเสียกระโจนพรวดพรวดถอยหลังไปไกลหลายเมตร ไอ้สมเห็นดังนั้นก็เบิกตาโพลง แม้จะมองไม่ชัด แต่ก็มั่นใจว่าเพื่อนของมันเคลื่อนที่หนีวิถีกระสุนที่ยังไม่ทันได้ยินออกไปด้วยการกระโดดแทนที่จะเป็นวิ่ง หน้าไฟที่ถูกเปลี่ยนหลอดใหม่ถูกใช้งานทันทีไม่มีรีรอ แสงสว่างสาดเป็นลำอาบร่างที่ยืนอยู่แถวแถวชายป่าของไอ้ก้อน แวบหนึ่งก่อนที่มันจะเบี่ยงหน้าหลบใช้แขนป้องกันแสง ไอ้สมเห็นเต็มตาเลยว่าในตาของไอ้ก้อนสะท้อนแสงสีเขียววาวับ นั่นมันตาเสือไม่ใช่ตามนุษย์ ไอ้ชิบหาย ไอ้สมคำรามลั่นตวัดปืนขึ้นเล็งศูนย์หน้าจับไปที่ปลายแสงไฟ ไอ้ก้อนเองก็รู้ดี ยังไม่ทันได้เหนี่ยวไกก็กระโจนหลบไปด้านข้าง ระหว่างนั้นก็ตะโกนใส่ไอ้สมอย่างบ้าคลั่ง
ลงมา ลงมา ลงมา
ไอ้สมวาดปากกระบอกปืนตามการเคลื่อนไหวของไอ้ก้อนที่ช่างรวดเร็วเหลือเกิน หากเป็นลูกซองไม่ใช่ปืนแก๊ปที่ยิงแล้วต้องเสียเวลายัดกันให้วุ่นวายแล้วมันคงยิงแล้วยิงอีก กะเอาให้ถูกสักนัดไปแล้ว ลัดหน้า จู่ๆคำคำนี้ก็แวบเข้ามาในหัวพร้อมกันนั้นก็หวนนึกถึงการยิงสัตว์ชนิดหนึ่ง หนูหวาย การจะยิงสัตว์อะไรพวกนี้จะใช้การยิงดักหน้า คำนวณเอาว่ามันเคลื่อนที่ไปทางทิศไหน จากนั้นก็เหนี่ยวไกให้ประสานกับการเคลื่อนไหว แต่นั่นมันหนูมันง่ายมันไม่ฉลาดเท่าไหร่นัก ต่างกับไอ้ก้อนปีศาจที่กระโจนไปไปมามาจนน่ารำคาญ การเดาทางแล้วยิงลัดหน้ากะเอาให้เจ็บจนต้องหยุดเคลื่อนไหวนั้นไม่ง่ายเลย ก็ต้องลองละวะ ว่ากับตัวเองอย่างน้อยถ้ายิงไม่โดนก็ยังพอมีเวลายัดปืน พื้นที่ที่มันนั่งอยู่สูงและปีนป่ายยากไม่น้อย หากไม่แล้วไอ้ก้อนปีศาจคงขึ้นมาหาแล้วก็ฆ่ามันไปตั้งนานแล้ว ไม่มามัวเสียเวลายืนร้องเรียกเปล่าๆอยู่เช่นนี้ คิดได้เช่นนั้นไอ้สมก็เลิกให้ความสนใจ วาดปืนไล่ตามเปลี่ยนเป็นตั้งเล็งดักเอาไว้ก่อน ทางด้านปีศาจไอ้ก้อนก็กำลังยิ้มร่าสะใจที่พรานหน้าโง่ด้านบนไม่สามารถยิงใส่มันได้ กระโจนแถวแถวไปทางนั้นทางนี้ด้วยวิถีเดิมๆ และแล้ว ความชะล่าใจก็เป็นเหตุให้ได้เลือด ทันทีที่มันกระโจนเข้าทางปืนของไอ้สม เท้าอย่างพื้นปุ๊บ ปืนลั่นเปรี้ยงปั๊บอย่างฉับไว เท่านั้นเองไอ้ก้อนปีศาจถึงกับเสียหลักพุ่งถลายไปกับพื้นร้องโอดโอยคำรามสุดเสียง กระสุนลูกโดดพุ่งเจาะทะลุต้นขาอย่างแม่นยำ รวมทั้งลูกปลายที่หว่านเจาะตามเนื้อหนังอีกหลายเม็ด ทางด้านไอ้สมใช้เวลาแปลกใจในความแม่นปนบังเอิญของตนเองเพียงชั่วเสี้ยว ชี้ปลากระบอกขึ้นฟ้าเร่งกอกดินขับ ยัดลูกกระสุนทั้งลูกปลายและลูกโดดด้วยความรุนแรง ไอ้ก้อนปีศาจเองก็อาศัยจังหวะนั้นยันกายลุกขึ้นตั้งท่าจะหนี แต่กลับต้องทรุดลงอีกเพราะลูกโดดทะลุกระดูกต้นขาหักเป็นสองท่อน ไอ้เวร ไอ้เวร ไอ้พรานเวร ไอ้ก้อนปีศาจคำรามด่ากราดสาดเสียเทเสียทันทีที่ไอ้สมหันไปมองก็ต้องขนพองสยองเกล้า ดวงตาของผู้ที่อยู่ด้านล่างและตกเป็นเหยื่อกระสุนแดงวาบ ซ้ำยังคลานไปกับพื้นใกล้ราวป่าเข้าไปทุกที จะไปไหนเล่า ไอ้สมตวาดถามเล็งปืนใส่แล้วลั่นเปรี้ยง กระสุนเข้าที่ชายโครงของไอ้ก้อนปีศาจอย่างแม่นยำน้ำซ้ำลูกปลายยังแผ่ออกสาดอัดจนพลิกหงายร้องลั่นอย่างเจ็บปวด แต่ มันยังไม่ตายไอ้สมขบกรามแน่นคิดว่าจะฆ่ามันยังไงดี เวลานี้แม้ท่อนล่างไร้พิษสงของไอ้ก้อนปีศาจจะกลายเป็นเสือไปแล้ว แต่มันกลับยังคำรามด้วยความโมโหและเปลี่ยนทิศทางคลานลากตัวเข้ามาหาสุดกำลัง
กูจะเอามึง กูจะกินมึง กูจะกินมึง
ไอ้ก้อนปีศาจตวาดใส่ ความดุดันแผ่ออกมาจนไอ้สมหงายท้องเพราะตกใจ คิดหลายตลบว่าจะจัดการอย่างไรดี จวนตัวจริงๆก็ใช้แทนลูกโดดไปเลย แต่กูขอเตือนก่อนนะมันแรง คำพูดของลุงคำเมื่อครั้งมอบของบางอย่างให้มันเมื่อวานผุดขึ้นใช่แล้วสร้อยประคำตะกั่วที่หนักอึ้งอยู่กับคอตอนนี้ยังไงเล่า ทางออกของเรื่องทุกอย่าง ไอ้สมเร่งปลดออกมาพยายามดึงให้เส้นเอ็นที่ร้อยเรียงเม็ดตะกั่วขาดออกจากกันสุดกำลังแต่ก็ไม่สำเร็จ มันจะเหนียวอะไรขนาดนี้วะ ไอ้สมสะบดลั่นตาก็คอยเหลือบมองไปทางปีศาจไอ้ก้อนที่เวลานี้คลานมาถึงครึ่งทางแล้ว ใบหน้าที่ถูกไฟตกกระทบเริ่มมีริ้วรอยจางๆเหลืองคาดดำให้เห็น และมีเขี้ยวงอกแหลมพ้นปากน่ากลัวเป็นที่สุด ไอ้สมเห็นแบบนั้นยิ่งออกแรงกระชากเพิ่มขึ้นอีกแต่ก็ยังเดิมไม่เป็นผล มีด ไอ้สมนึกถึงมีด ที่ทั้งลุงสอนและลุงคำต่างก็บอกว่ามันอาถรรพ์แรง ว่าแล้วก็ชักออกมาจากฝัก ยังไม่ทันได้เฉือนตัดเส้นเอ็นเส้นเล็กๆเพียงแค่จรดคมลงไปเท่านั้นพลันเอ็นที่ร้อยรั้งเม็ดตะกั่วเอาไว้ก็เกิดละลายหายไปดื้อๆหากไม่เห็นกับตามีคนเล่าให้ฟังไอ้สมไม่มีทางเชื่อ มันกรอกดินขับเข้าไปอีกกะเอาให้สามารถล้มได้ในนัดเดียว เสร็จแล้วใส่เม็ดประคำตะกั่วเข้าไปโดยไม่มีลูกปลายเสริม ช่วยทีเถอะนะขอให้เป็นอย่างที่ลุงพูดจริงๆเถอะลุงคำ ถ้ามันช่วยได้ถ้าฉันรอดไปจะได้เอาธูปเทียนแพไปกราบตีนถึงที่ ไอ้สมวาดปากกระบอกปืนเล็งไปยังหน้าผากของปีศาจไอ้ก้อน บัดนี้ทั้งระยะทั้งองศาล้วนเอื้อ หน้าแด่หน้าผากเปิดรอรับกระสุนอย่างชัดเจน ไอ้สมสูดหายใจเข้าเต็มปอดสุดปลายลมแล้วกักเอาไว้ คิดถึงคุณพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วรั้งนิ้วชี้ขวาลั่นไกทันทีที่เป้านิ่งตามต้องการ เสียงแผดลั่นของปืนครั้งนี้แปร่งหูชนิดที่ไอ้สมไม่เคยได้ยิน เท่านั้นยังไม่พอพานท้ายที่ยันร่องไหล่ขวากระแทกถอยหลังถีบแรงจนไอ้สมหงายท้องพร้อมกันนั้นป่าทั้งป่าก็ระงมลั่นไปด้วยเสียงหวีดร้องก้องสะท้อนเย็นเยือกราวกับว่าฝูงผีนับร้อยนับพันกำลังกูร้องอย่างเกรี้ยวกราด มันลากยาวอยู่ครู่ใหญ่ก็เงียบไป ไอ้สมนอนแผ่สองสลึงอยู่ไม่นานก็ยันกายลุกขึ้นเท่านั้นเองถึงกับต้องเอาสองมือกุมอกร้องโอดโอยไอโคลกโคลก มันเคยยิงปืนลูกซองของลุงส่งพรานคนหนึ่งในหมู่บ้าน ตอนนั้นมันตัดสินใจว่าจะไม่เล่นลูกซองเพราะมันถีบแรง แต่ครั้งนี้ปืนแก๊ปของมันถีบแรงกว่าหลายเท่าตัวเล่นเอาหน้าอกร้อนเผาไปชั่วครู่ ต่อมาตามด้วยอาการชาและปวดหนึบหายใจติดขัด มือทั้งสองข้างไม่ต้องถามถึงสั่นระริกด้วยความปวดจนไม่สามารถกำแบหรืออะไรได้เป็นพักๆไอ้สมส่องไฟไปยังร่างของปีศาจไอ้ก้อน แต่ภาพที่เห็นก็คือเสือใหญ่ตัวหนึ่งนอนจมกองเลือดแน่นิ่ง แผลอันเป็นสาเหตุแห่งการตายก็คือ กลางหน้าผาก นั่นเห็นเช่นนั้นไอ้สมถอนใจยาว นั่งมือสั่นเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วทั้งสารพางกาย ไม่นานก็เผลอหลับไหลไปท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น แต่ตัวมันเกินจะฝืนลุกขึ้นมาก่อไฟ ได้แต่นอนงอก่องอขิงสั่นระริกอยู่อย่างนั้นด้วยอาการที่ทั้งหนาวและเจ็บปวด เสือใหญ่พุ่งเข้าใส่คำรามลั่นกางกรงเล็บอ้าปากหมายจะงับงาบลากไปกิน เฮ้ยช่วยด้วย ไอ้สมร้องลั่น ปัดปลายมือสองข้างไปมาเพื่อป้องกันตนเองนั่นละจึงได้รู้ว่ามันเป็นเพียงความฝัน เสือตัวนั้นไม่มีจริง ตัวที่นอนแน่นิ่งอยู่ข้างล่างนั่นต่างหากเล่าที่มีเนื้อหนังแต่ก็ตายไปแล้วด้วยอานุภาพลูกโดดประคำศักดิ์สิทธิ์ ไอ้สมเก็บข้าวของและค่อยๆปีนกลับลงไปด้วยความยากลำบากทั้งปวดเนื้อปวดตัวทั้งกลัวจะมีสมิงตัวอื่นทั้งกลัวอย่างเท้าพลาดแล้วจะร่วงลงไปคอหักตาย แต่สุดท้ายก็ถึงพื้นโดยปลอดภัย มันตรงไปที่ซากเสือ วัดจากปลายหางถึงจมูกแล้ว ก็สัก7 ศอกเศษ ยืนพิจารณาอยู่พักใหญ่ คิดว่าจะทำอย่างไรกับซากของมันดี แร่เอาหนังกลับไปก็คงจะขายได้หลายบาท แต่จะเสียเวลาไหม อาการของตัวเองตอนนี้ก็แย่ใช่ย่อย แล้วไหนจะหมูใหญ่อีกเล่า การแบกทั้งสองอย่างคงลำบากไม่น้อย ที่สุดจึงแงะเอามาแต่เขี้ยว เสร็จแล้วตรงรี่กลับไปยังจุดนัดพบ ร้องเรียกหาไอ้ก้อนอยู่พักใหญ่ก็ไร้วี่แวว ลองเดินสำรวจคร่าวๆก็ไร้วี่แวว ที่สุดจึงตัดสินใจก่อนเดินกลับไปที่ปางไม้ลุงอินเพื่อเอาซากหมู พอไปถึงเท่านั้นเอง ภาพอันน่าสยดสยองก็ปรากฏต่อหน้า หมูป่าใหญ่ที่ยิงได้บัดนี้เหลือเพียงเศษซาก เครื่องในเนื้อหนังส่วนใหญ่ถูกกัดกินไปแล้ว ไอ้สมนิ่งคิดอยู่ชั่วครู่ก็เข้าใจทุกอย่าง ไอ้เสือสมิงนั่นเลือดที่เปรอะตัวมันไม่ใช่ของไอ้ก้อน ดีไม่ดี ไอ้ก้อนไม่ได้ตามขึ้นมาเสียด้วยซ้ำ สันดานจริงๆนะมึง ล่อหมูสกูจนเปรม แล้วก็ยังจะกินกูอีก โถ่เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้สมว่าก่อนย้อนกลับไปยังลานที่ทิ้งซากเสือเอาไว้ ไปถึงก็จัดการแร่เอาหนังด้วยความรวดเร็วและชำนาญ เสร็จแล้วก็รีกลับบ้านไม่รีรอให้เสียเวลา ไอ้สมตรงไปบ้านของไอ้ก้อนก่อนเป็นอันดับแรก ยิ่งใกล้ถึงยิ่งใจไม่สู้ดี กลัวจะได้ยินว่าไอ้ก้อนตามมันไปตั้งแต่เมื่อวาน กลัวเหลือเกินว่าจะเจอเพียงพ่อและแม่ของเพื่อน กลัวเหลือเกินว่าจะถูกถามทำไมไม่กลับมาพร้อมกัน อ้าว กลับมาแล้วหรือวะ ได้อะไรมา หนังเสือ นี่มึงล่อเสือโคร่งเลยแล้ววะงวดนี้ ไอ้ก้อนซึ่งกำลังนั่งเล่นที่แคร่หน้าบ้าน เอ่ยถามเป็นชุดทันทีที่เห็นไอ้สมขี่รถเข้าไป ทางด้านไอ้สมเองก็ได้แต่จ้องหน้าเพื่อน เมื่อมองราวกับไม่ได้พบมาหลายสิบปี จับแขนจับไหล่ก็เห็นว่ายังอุ่น เท่านั้นเองถึงกับน้ำตาแตกร้องไห้โฮ เล่นเอาไอ้ก้อนรวมทั้งพ่อและแม่ของมันงงเป็นไก่ตาแตก กว่าจะตั้งสติและบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังได้ก็พักใหญ่ ครอบครัวของไอ้ก้อนเมื่อได้ยินเช่นนั้นถึงกับหน้าซีดเผือด โดยเฉพาะตัวไอ้ก้อน อาการของมันบอกชัดเลยว่าหวาดกลัวจนตัวสั่น แต่แล้ว แต่ก็ดีแล้วที่มึงปลอดภัย มึงปราบสมิงได้เลยนะเว้ยเพื่อน สุดยอดเลยว่ะ ไอ้ก้อนว่าพยายามยิ้มกว้างตบไหล่เพื่อน แต่ไอ้สมก็รู้แก่ใจว่าเวลานี้อาการของไอ้ก้อนยังไม่ดีขึ้น เพียงแค่นั่งฟังเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ นี่ก็ยอดคนแล้ว เดี๋ยวกูกลับก่อนก็แล้วกัน ปวดไปทั้งตัวเลยวะ เออน่ะ ว่าจะแวะไปหาลุงคำด้วย ไม่ต้องแล้วล่ะ พ่อของไอ้ก้อนว่าพร้อมพยักพเยิดให้ไอ้สมหันไปมองข้างหลัง ก็เห็นว่าลุงคำกำลังเดินเข้ามาในเขตบ้าน เมื่อเห็นหนังเสือที่ไอ้สมพับแบบลวกๆและคอของเจ้าตัวที่ปราศจากสร้อยประคำก็เข้าใจ เจอเข้าแล้วล่ะสิ ลองใช้แล้วหรือยังล่ะประคำนะ ใช้แล้วไอ้สมตอบเสียงแผ่วแล้วเป็นยังไงแรงอย่างที่ว่าไหมล่ะ ไอ้สมไม่ได้ตอบเป็นคำพูดแต่เปิดเสื้อให้คนทั้งหมดดู แค่ได้เห็นเท่านั้นครอบครัวไอ้ก้อนถึงกับร้องเสียงหลง ลุงคำเพียงแต่ขบกรามถอนใจเท่านั้น หน้าอกของไอ้สมม่วงช้ำไปทั้งแผง แต่ที่หนักๆถึงขนาดเป็นจ้ำเข้มกว่าจุดอื่นก็คือไหล่ขวาที่มันรู้สึกขัดๆอานุภาพของประคำตะกั่วที่ลุงคำให้มาช่างร้ายกาจนัก ดีแล้วที่มึงยังกลับมาได้ เจ้าของคนก่อนหน้านี้เล่นเอากลับไปเป็นพานไม่ได้อีกเลย ไหปลาร้าหักกระดูกช่องอกยุบหายใจขัดแค่เดินธรรมดายังเหนื่อยเลย ใครเลยลุงเจ้าของคนก่อนที่ว่า ไอ้สมถามด้วยความสนใจ ก็กูคนนี้ยังไงล่ะไอ้ห่านี่ กูเป็นคนให้มึงมันก็ต้องเป็นของกูสิถามโง่โง่ ลุงคำว่าพลางทำท่าจะบายหน้าเดินกลับบ้านแต่ไอ้สมเรียกไว้เสียก่อน ให้กูทำไม ลุงคำถามด้วยความแปลกใจเมื่อไอ้สมเอ่ยปากยกหนังเสือให้ มึงจัดการได้มึงก็เอาไปสิพื้นน่าจะใหญ่ขายได้หลายบาทอยู่ ไม่เอาละให้ลุงนั่นแหละดีแล้ว ที่ฉันปราบมันได้ก็เพราะสร้อยที่ลุงให้ไม่อย่างนั้นคงรอจนเช้าไม่ก็กลายเป็นเนื้อให้มันเคี้ยวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ลุงเอาไปเถอะฉันยกให้ ลุงคำลูบไล้หนังเสืออย่างเบามือแวบหนึ่งไอ้สมเห็นรอยยิ้มน้อยปรากฏบนใบหน้าของลุงคำ มันเป็นรอยยิ้มราวกับว่าได้สัมผัสสิ่งที่ตนปรารถนามานานแสนนานทีเดียว แต่แล้วก็ชักสีหน้ากลับเป็นนิ่งขึง ไม่เอาไม่เอามึงเอาไปขายเถอะ ตัวคนเดียวอย่างมึงก็ต้องมีเงินมีทองไว้ใช้สอย ขายแล้วเอาค่าสร้อยมาให้กูก็แล้วกัน ไอ้สมหน้าสลดลงไปวูบหนึ่งเอ่ยถามว่าจะคิดค่าสร้อยเท่าไร ลุงคำมองหน้ามันนิ่งก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่น19 บาท เอามาให้พร้อมพานขันห้าบูชาครู แล้วกูจะถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ เป็นพรานทั้งทีจะมีแต่คาถากระจอกกระจอกเจออันตรายเข้าก็สวดแต่นะโมนะโมมันไม่รอดหรอกนะกูจะบอกให้ ว่าแล้วลุงคำก็เดินจากไป ไอ้สมนิ่งคิดพิจารณาถึงคำพูดนั้นสักพักก็ยิ้มกว้างหันมาลาครอบครัวไอ้ก้อนบอกว่าจะรีบอาบน้ำเอาหนังเสือไปขายให้พ่อค้าในตัวเมือง เสร็จแล้วจะได้รีบกลับมาก่อนค่ำพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อเตรียมตัวเรียนวิชาต่างๆนานากับลุงคำ ชายชราที่มันรู้ว่ามีของดี แต่ไม่ว่าใครจะเอ่ยปากขอเป็นศิษย์แกก็ไม่เคยรับ เวลานี้แกจะรับมันเป็นศิษย์แล้ว เดี๋ยวไอ้สม มึงเตรียมตัวเสร็จแล้วมารับกูด้วยกูจะไปกับมึง ไอ้ก้อนว่าคนอื่นๆรวมทั้งไอ้สมมองมันด้วยความประหลาดใจ ไอ้ก้อนยิ้มน้อยกูจะฝากตัวเป็นศิษย์ลุงคำด้วยอีกคนแล้วก็จะออกป่ากับมึงอีกครั้งขืนปล่อยให้ไปคนเดียวเดี๋ยวได้ตายห่าเข้าสักวัน